ที่แบบไม่มีคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ให้กดปุ่มนี้ค้างไว้ แล้วก็กดปุ่มเปิดนะครับ พอปุ่มเปิดขึ้นไฟนะครับ ก็ให้ปล่อยนะครับปรินเตอร์ก็จะทำการ print test นะครับว่า สิ่งที่เราทำไปเนี่ยมันไอ้นี่นะ โอเคขอบคุณมากเลยครับพี่ เดี๋ยวมาดูกันฮะ ตอนนี้เขาน่าจะกำลัง recheck เครื่องอยู่ แล้วก็จะทำการสั่ง print test ออกมานะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็ถือว่าออก 90%